MIG สองห้าศูนย์ PGDM นะครับ ตัวนี้จะสามารถเชื่อมอ่า เอ็ม เอ็ม เอ ก็คือเชื่อมทูบ แล้วก็เชื่อม TIG นะครับ TIG ก็คือเชื่อมแบบเป็นสกิดนะครับ แล้วก็ MIG MIG ซี โอ ทู MIG ซี โอ ทู ก็คือเชื่อมเหล็กกับสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น kinetic นะครับ คือเราปรับ มันจะ auto ให้เราเองเลยนะครับ เครื่องจะ auto ให้เราเองเลยนะครับ อ่า การปรับก็คือกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็น TIG แบบสกิดนะครับ ตัวนี้จะเป็น MIG ซี โอ ทู ก็คือเชื่อมอ่าสแตนเลสแล้วก็เหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ อ่า อลูมิเนียมก็จะมี ศูนย์จุดแปด มิล อ่า แล้วก็ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ใช้ลวดเป็น ห้าสามห้าหก นะครับ เป็น double pulse นะครับ อ่า แล้วก็เป็น ศูนย์จุดแปด มิล แล้วก็ เอส จี ทู เป็น double pulse นะครับ อ่า แล้วก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ มิล เอส จี ทู เป็น double pulse นะครับ อ่า เครื่องตัวนี้จะเป็น double pulse นะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ผมจะใช้ลวดเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้มี auto ด้วยนะครับ auto คือเรากดค้างไว้ สี่วินะครับ แล้วก็ปล่อยก็จะเป็น auto อ่า สังเกตดูนะครับ ถ้าเราใช้สองทีเราก็กดคืนนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า ตัวนี้จะเป็น <coughs> การซึม อ่า ถ้าปรับมาฝั่งนี้ก็คือซึมมากนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าปรับลบก็คือลบ ก็คือ <coughs> ซึมน้อยนะครับ อ่า ปรับซึมลึกซึมน้อยได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่า ลักษณะแนวเชื่อมนะครับ คือต้องการแนวแคบ ถ้าต้องการแนวแคบเราก็ปรับลบนะครับ แนวเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแนวกว้างนะครับ อ่า อยู่ที่งานเราเลยครับ เราใช้เป็นแบบไหน อ่า แต่หลักๆเนี่ย <coughs> ผมจะปรับไว้ศูนย์ก่อนเลยนะครับ อ่า ปรับไว้ศูนย์หมดเลย อ่า โอเค ปรับไว้ศูนย์หมดเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เราปรับง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราปรับแค่ <coughs> volume เดียวเลยครับ ใช้ volume เดียวเลยครับ อ่า เครื่องมัน auto ให้เราเองครับ หนาบางแล้วก็เครื่องมัน auto ให้เราครับ ตัวนี้ใช้แบบสกุลได้นะครับ ก็คือเป็นรูปตัวนี้นะครับ สังเกตสัญลักษณ์ง่ายๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู roller นะครับ roller จะเป็น roller คู่นะครับ ใช้ลวดห้ากิโลนะครับ ลวดเหล็กก็ห้า